ว้าว
ข้าวเหนียวมะม่วงของเราอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณจ้า
อ่า
สั้นๆเลยเหรอ
จ้า เนี่ย
มีบางคนที่ทำผิดพลาดกับเรา
ขอบคุณ
บางคนที่ทำผิดพลาดกับเราถึงขั้นออกมาขอโทษเลยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ ไหว้จ้า
อ่า
ไหว้เลยใช่จ้ะ
แต่เราก็ไม่ใช่ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือพี่แจ๊ค
ใช่ค่ะคุณแจ็ค
ความฝันของเราเป็นจริงแล้วใช่ไหม
ก็เอ่อในในฐานะที่เป็นติ่งเกาหลีมาหลายปีมากๆก็ ดีใจค่ะ เขาหล่อมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างงานอยู่เขาดีไหมลูก
ดีค่ะดีค่ะ
ยังไงแต่งเขาไหม
ไม่อยากทำเขาค่ะ ให้ให้เขาอยู่หล่อๆของเขาดีกว่า
รู้จักหนูเขาว่ามิลลิ
รู้จักค่ะรู้จักค่ะ แล้วก็ได้เจอกันจากงานนั้นแหละค่ะ
เขาว่าไงบ้างเขาชอบพี่อูไหม
เขาชอบค่ะอ่า เขาชอบคนไทยมากๆเลยว่ะเขาชอบเขาชอบมากๆในความเป็น culture ไทย เขาให้หนูสอนภาษาไทยด้วย
ว่าว่า
ว่าสอนสอนเขาว่าเลิศไป
อ่า
สอนว่าเลิศไปให้เขาเหมือนหนูแกล้งเหมือนหนูแกล้งพี่แจ็คสันเขาเลยนะ
แล้ว
เราเลิศ
พูดได้ไหมคะ
เขาพูดได้ค่ะน่ารักมากเลยค่ะเขาน่ารักมาก
แปลว่าอะไรแปลว่า
หนูบอกว่าเลิศแปลว่า fabulous แปลว่า amazing แปลว่าอะไรก็ได้ที่มัน positive แปลว่าให้พูดไปเลยเลิศค่ะ
มีชวน featuring ด้วยไหม
แต่ชวนทำเพลงด้วยกันไหมมีไหม
อันนี้อันนี้บอกไม่ได้ค่ะอันนี้บอกไม่ได้ค่ะ
แสดงว่ามี
แม่หนูไม่ได้พูดนะหนูสาบานลูกเสือสามัญเลยหนูไม่ได้พูดนะเปล่านะคะ
ไม่ไม่ปฏิเสธแปลว่ามี
พูดไม่ได้
แล้วเขามากด follow เราด้วยอะค่ะ
ค่ะใช่
เขากด follow ด้วย
ใช่โอ้เจอเพราะว่าเจอกันด้วยค่ะ
เออเป็นไงคะ moment ที่แบบว่าคนนี้มากด follow เรา
ดีใจค่ะร้องไห้เหลือเกินค่ะเดือนนั้น เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็อะไรไปหมดเลยหนูร้องไห้ออกไลฟ์เอาซะไม่รู้จะร้องยังไงให้สวยแล้ว
<laughs>
ยังหาทางร้องไห้สวยอยู่นะคะ แนะนำกันเข้ามาได้
อ่า
เขาจะมาเมืองไทยไหมคะลูก
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เขาเป็นพรีเซนเตอร์ไทยแล้วนะลูก
ใช่ค่ะเห็นเห็นแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่มันว่า BTS จองกุกเขาเปิดเพลงเราแล้วเราก็กรี๊ดกร๊าดร้องไห้
ใช่ เนี่ยหนูบอกแล้วว่าหนูยังหาวิธีการร้องไห้สวยอยู่
เป็นไงคะความรู้สึกแบบ BTS วงระดับโลกก็แบบเหมือนเปิดฟังเพลงของเราอะไรเงี้ย
หนูติ่งเขามา แปด ปีอะค่ะ
อ่า
โอ้หกเจ็ดเจ็ดแปดปีอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นติ่งเกาหลีมาประมาณ แปด ปีแล้ว แล้วก็ติ่ง BTS มาตลอด แล้วก็ดีใจมากๆเลย หนูว่า แม่หนูร้องไห้ไม่ได้ หนูหนูจิก หนูจิกเพชรมานะ หนูร้องไห้ไม่ได้นะวันเนี้ย
เออ
อ่า
ตอนนั้นตอนนั้นความรู้สึกมันคือยังไงมันกรี๊ดมันแบบยังไงมันแบบ
มันดีใจเหมือนในไลฟ์เลย หนูเป็นอย่างนั้นเลย พอหนูรู้ค่ะปุ๊บหนูไลฟ์ก่อนเลยอย่างแรกค่ะพอหนูอยากให้ทุกคนแบบเราตื่นเต้นไปด้วยกันเพราะว่าแฟนๆคลับทุกคนเขาก็ก็เป็นเป็นติ่งเหมือนกันกับหนูอะไรเงี้ย